สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแพ็กการ์ดกันนะคะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ ของที่เราจะใช้นะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างๆ กล่องนะคะ วันนี้เอาเป็นใครเดียวทุกคน ช่วยคิดสิขอจับสุ่มก็แล้วกัน เพราะเราขอแบบสุ่มนะคะ แบบสุ่มจะ35 บาท แล้วก็แบบตามใจก็จะ 40 บาท ขอสุ่มกัน ปุ๊บ โอเค เราสุ่มมาเราจะเอาอะไร ใครดีทุกคน โอเค เราเลือกได้แล้ว เราเอาพีวสุ ต่อไปนะคะ ในนี้สอดเข้าไปได้ โอเค ใส่แบบนี้ โอ้ย ทุกคน อันนี้พอดีเลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโบนะคะ โบจิ๋ว โบจริงๆนะคะ ติดได้จริง แล้วก็การ์ดแถม การ์ดแถมอยู่กล่องนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เพราะเราต้องยกของ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พวงกุญแจเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ อันนี้เราหยิบสุ่มนะคะเนี่ย หยิบสุ่มไม่รู้ว่าจะได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ เอาพวงกุญแจเก็บใส่ก่อนนะคะ สักครู่นะคะทุกคน สักครู่นะ เราอยู่หลังกล้องค่ะ สักครู่ นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเอาอันนี้อยู่มันแบบอยู่นอกกล้องเลยนะคะมันอยู่นอกกล้องเนาะ ขออภัยนะคะรอสักครู่นะ อยู่ไหนเนี่ย น่าตรงนี้น่าจะไม่มีอ่ะ น่าจะต้องขอดู ถ้าใครได้กุญแจจิ๋วๆวันนี้ไปนะคะ เราจะใส่ซองให้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อะไรต่อดีอะทุกคน คิสซี่คิสซี่คาบูชิโนะ อาพิโซ อาราบิกา โรบุตาตลกไหมเนี่ย โอเค เอาอะไรต่อเดียวทุกคน โอเค ได้แล้ว นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ขยับ ต่อให้ทุกคนรู้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซองเดิมนะคะ รูปเงินนะคะ แล้วก็อุ้ยเราลืมไปนี้ไม่ได้ยังไงสติกเกอร์ สติกเกอร์ห้ามลืมนะ ได้ 1 2 3 4 5แล้วก็6 7นะคะ เวลาเราเอาสติกเกอร์เราจะติดอาชา 1 2 3 4 5เอ้ย6อันนี้รวม6เลยก็แล้วกันแล้วก็7โอเค เก็บก่อน แล้วก็อะไรต่อดีอะทุกคน เท่านี้ได้ปะ เออเท่านี้ได้ปะ ได้เยอะมากเลยวะเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ย วันนี้ขอเอาเท่านี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรให้แล้ว ต้องไปซื้อแล้วก็สั่งใหม่นะคะกำลังสั่งที่ ใส่การ์ดอยู่นะคะทุกคน คลิปหน้านะเราจะ เดี๋ยวที่ใส่การ์ดมีแน่เป็นสมุดอะ มีแน่ๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย จุ๊บมาก